วันนี้ครับผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี นั่นเองนะครับผมมาหนึ่งหนึ่งกับเอ่ออุ้ยสามพันแปดร้อยคิวนะครับผม ก็เป็นคนนี้เลยนะครับผมคนตัวดำๆนะครับผม เออเขาเป็น เอฟ บี ไอ นั่นเองหรือว่าหน่วย เอส ซี พี อ่ะ อ๋อหน่วย เอส ซี พี หน่วย เอส ซี พี เห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคทุกคนอ๋อฮะเอาเลยไหมอ่ะอ่ะ yes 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 มันอาจจะแหลกๆนิดหน่อยแหลกๆนิดหน่อยคนเยอะจัดคนเยอะจัดโอ้ยกดบล็อกแบบกดแทบไม่ติด หุยเอาวะ เออ เออ แหลกเกิน แหลกจัด จะแหลกอะไรได้ขนาดนั้น โอ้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 ใจเย็นใจเย็น วิ นั่นแหละ เออ ปองแปงปองแปง สวย มันแม่นเฮ้ยไม่ตาย โอ้ ซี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 สีไม่ทันเออนั่นแหละตุ้ยผมตุ้ยเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงเกมนะ
เออนั่นแหละ
เปิดเสียงเกมแล้วมีพลังเกี่ยวเปล่าวะ โอ้ยตายตายตาย
หน่อย
เฮ้ยอะไรกันอะไรเอ้ยสวย ฮะ ตึงเกินเกม เฮ้ยไม่หลับด้วย เอ้ยนอนยาวเลยคราวนี้นอนยาวเลยโห อลเวงจริงเลยแถวนี้
ไปเก็บของ น้องมา
โอเคโอเคน้องมาแล้วน้องมาแล้ว โกเลยละกัน เราจะออกห่างซะหน่อยเดี๋ยวเขาจะไม่ ห้ามเล่นเจนวยเออใช่ใช่ใช่น้องเขาพูดถูกเฮ้ยอะไรวะน่ะ ผมแบบ ว้าวผมแบบสตันกับอากาศเลย เดี๋ยวดูดิ การแดดการแดดของผมในแต่ละครั้งมันไม่ธรรมดา หูยต้องสองร้อยปิงปิงสองร้อยเองนะ ต้องสองร้อยเก้าสิบร้อยกว่านะฮะทำไมมันแหลกอะไรได้ขนาดนั้น ซีซีซีโอ้สีไม่ทัน เออโดนไป
ความแหลกมันทำให้
โอ้ย
ความแหลกมันทำให้ท้าทาย
ความแหลกมันทำให้ท้าทายก็จริงแต่มันก็ไม่ดีเลยนะ
ก็เลือกไม่ได้
อืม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 เอ้ยโอ้ยน้องเขาหลับเลย โอ้ยแหลกจัด สุดๆโอ้ยแหลกเกินอุ้ยผมคือแบบผมต่อยปีแบบทุยผมต่อยทีปิงปิงแบบขึ้นสามร้อยอ่ะคิดได้ไงเกมกูทำอะไรลงไปรู้หรือเปล่า อืมมันอยู่ที่เน็ตหรือว่าอยู่ที่อะไรครับเนี่ย อืม อืมบินขึ้นไปบินขึ้นไป อุ๊ยนี่มันขยะนี่หว่าเอาหยิบไม่ได้เออ ถังขยะโอ้จะลากหัวคม โอ้สายจะลากหัวคมซะหน่อย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อ้าว รอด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  ผมแบบตึงเปี้ยงไง ใจเย็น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  โหแบบกว่าจะกดเคาน์เตอร์ได้ทีนึงนี่แบบเป็นชาติบอกเลย อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยว้าวเว้ยว้าวเว้ยโอ้โหโอ้โห เตะไข่ไม่ได้ด้วย ทำไมมันแหลกได้ขนาดนี้ห่วย อยากจะแบบเอาปิงออกไปเลยอะแบบปิงบนโลกนี้ไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีไหม How to เอาเอาปิงออก เออเอ้ยอันนี้มัน โอ จี จี โอ ซี สามสองหนึ่ง go โอ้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  โอ้ โอ้ นี่ไงนี่ไง อุ้ยอะไรกันไม่ธรรมดาแล้วอีกหนึ่งนี่ ท่านไม่ใช่คนปกติแล้วอุ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
เสียงเกมหน่อย
สุดแล้วเนี่ยเปิดเสียงเกมเยอะแล้วนะสี่ขีดนี่ถ้าเข้ากล้องนี่มันจะดังอยู่นะทุกคนนะเออ สี่ขีดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วทุกคน เออสวย แม่นแม่น เฮ้ย เมื่อกี้เฉียดหัวไปนิดนึงก็เลยไม่ติดเลย อัดกำแพงเข้าอัดกำแพง อืม เฮ้ยยังยังยัง ดูนะดูนะ <laughs> เทคนิคเทคนิคอาจารย์มนสอนมาแต่ก็ใช้ไม่ได้ เป็นเทคนิคที่ทำทำไมก็ไม่รู้ เออสวย จับครับผม อืมรับรองว่าตายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ชนะ พี่ชนะ พี่เอ้ยพี่การถ่ายรูปด้วย เออ
น้อง
น้องอู้แต่ว่าน้องเขาเก่งมากเลยนะ ตาที่สองนี่ผมแทบสวนเขาไม่ได้เลย
ปวดร้อง
เออ แล้วครับผมเก่งมากๆแล้วครับผม แล้วก็คนนี้ต่อนี่นี่นี่ วาย วาย เก้า เอช นี่ คน นี้ต่อ คนนี้ต่อคนนี้ต่อ you know you know no มา คนต่อไปคนต่อปุย นี่ นี่เป็นไง สองหนึ่งเอ้ยสองสามหนึ่งด้วยเป็นไง เออ มาสามสองหนึ่งเกาเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ no ผมกดช้าเกินไป เอาอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์อากาศอย่างนั้นเหรอที่เห็นสูงอย่างนั้นเหรอ แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่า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  ผมลืมไปว่า skill หนึ่งมันก็ทะลุบล็อกนะเออ มา โอ้ยผมเด็ดเอ๊ะเสียงอะไรแปลกๆวะโอ้ยรอดรอดรอดผมกับน้องเขารอดพอดีเลย เฉียวมานิดนึง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ใจเย็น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 โอ้ยเรียบร้อยว้าวไปดีแล้วผมจะต่อยขึ้นทำไมนี่ อืม อืม อืมโอ้ยใครเปิดตี อ้าว นี่ไงเอ้ยว้าวไป โอ้ยเกือบจับละเกือบจับเออเกือบจับคนเปิดเกือบจับคนเปิดอันติมาทุ่มแล้วเออกว่าจะพูดได้แต่ละคำโอ้ยผมว่าตายแน่เลยว่ะเฮ้ยยัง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 ผมยังตึงเปรี้ยอยู่ โอ้โอ้ตายตายตายโอ้ยอย่างวันนี้สูสีสูสีดูดี จับหัวเออเออเรียบร้อยหลับไปสิ อืมมองฟ้าด้วย รู้ใช่ไหมว่าตรงนั้นมีดาวด้วยเออ ดาวนั่นเอง โหสองคนนี้ต่อยกันอย่างมึนเมาอันติกับอันติ victory ติดอาวีเหรอเราเหรอ victory นี่ อืมนี่ไง go go round two นี่มันอะไรนะ ผู้ภาคของอะไรนะ คนภาคในอะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ได้ อันนี้อันนี้โอ้ยเฮ้ยผมปิ้ว อืมอืม เกือบเตะละเกือบเตะโดนกรรมกร เออสวย ทำไมมันไม่เดียนให้วะโอ้ผมลืมกด Q แน่เลยเมื่อกี้จำได้แล้วว่าทำไมไม่เดียนผมลืมกด Q ทุกคน ผมลืมกด Q โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย เออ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 มาสิ นี่ไงนี่ไงเฟียวฟาร์มมะพร้าวกล้วยอุ้ยว้าว อืมอืมอืม อืม จับซ้ำสองเอาถังขยะมาดิ ป๋งอุ้ยป๋งหนิงไม่โดนน่าเสียดาย เออตายเรียบร้อยหลับไม่ตื่นนะครับผม โอเคสองแล้วสองแล้ว <coughs> Victory ชอบโอเคเนี่ย Victory Victory ใน Free Fire นะคนนะเอ้ยไม่ใช่ Free Fire อะไรล่ะ อาร์ วี เออ เออ go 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 เฮ้ยคนนี้เนี่ยตึงเปี้ยอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แดนหนีผมบอกแล้ว อืม ต่อยไป โอ้เมื่อกี้จับว่าวเอาไปกรรมการ <laughs> กรรมการโดนไปดอกหนึ่ง นี่ไงนี่ไง โอ้โอ้โนอุ้ยเขามีการเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ทันซะด้วยประเด็น อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเออนั่นแหละ ผมนี่ตายตายเออนั่นแหละตาย อืมอืมอืมอัดกำแพงครับ อัดกำแพงครับ อุ้ยเขาไม่ได้ นี่ไงเหยียบไป ไปยังไก่ เอาถังขยะไปโอ้โหไม่ได้บล็อกอยู่ อืมอืม โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้หน้าจอสั่นหน้าจอสั่นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสิเฮ้ยใจเย็นเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้ทำไมคนมามุงดูเยอะจังเลย คนเชียร์นี่เป็นร้อยขอยืมขอยืมตัวหน่อยละกัน อ่าลืมบอก อุตส่าห์จะฆ่าเขาแต่ดูเขาฆ่า Victory จี จี ดิ จี จี วันนี้ก็สนุกสนานเฮฮากันไปทุกคน เออ เอ้ยมีคนเยอะวันนี้มีคนเยอะมากนะทุกคนนะเออเนาะ เออขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะครับผมสวัสดีครับ <laughs>